จะเริ่มข้างไหนก่อนพี่เดียวก่อนนับหนึ่งสองดีกว่า เออ นับหนึ่งสองเนี่ย
เพราะมันเบี้ยวถ้ามันเบี้ยวทำไง ถ้ามันเบี้ยว
ขวาใครขวาใคร
ขวาใครพี่
ขวาทุกคนใช่ไหมขวาทุกคน
ขวาคนไม่ได้ขวาของขวาของคนที่สองฮะ เออ เออนี่นี่คืออย่างนี้ ก้าวแรกอันนี้ก้าวแรกเราอยู่นี่เลยก้าวแรกเราอยู่นี่เลยเนี่ย เนี่ยก้าวก้าวแรก เอาก้าวเล็ก
สอง หนึ่งสอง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 
เออพอเขาบอกสองมือเก้าสองไป
รู้
เริ่มแข่งแล้วบอกเลยนะ
เตรียมตัว
แบบนี้เลยป่ะ
คนนี้
วางเลยวางเลยวางเลยสร็จไปแล้วครับก้มตูดนะ
เอุ้ยครับเจ็บ
สะบัด สะบัดเลยเอาเฮ้ยไม่ได้ โอ้ยเร็วเข้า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  โอ้ยเร็ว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 ยังไม่เจอครับแตงวนคนสุดท้ายครับไก่กังวลยังไม่เจอเหรียญนะไก่กังวลไก่กังวลผ่านไปเตรียมตัวคนละทีโอ้ยคนละที
เรื่อยๆเรื่อยๆไป
เอาเอา
ช่วยกันตี
ตี โอ้โห ตี ตี
เออดีมากเออ เออ
เออกำลังกำลังระวัง ตี ตี เดียวตี ตี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้ว ลำดับแรกครับเป็นรายนามผู้เล่นของทีมเศรษฐีสามหนึ่งประกอบไปด้วยผู้เล่นหมายเลขสิบครับท่านธัญญาโพวิจิตรครับประธานบริษัทผู้บริหาร หมายเลขเจ็ดครับอาจารย์โสภิตมโนมัยครับรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุมสภากรรมการบริหารของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับหมายเลขยี่สิบสี่ครับต้นประการพัฒน์ภูมิเลิศวิจิตรครับศิลปินดาราพิธีกรหมายเลขยี่สิบสองครับท่านวินิจเลิศรัตนชัยครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไฟแอร์เฟสติวัลครับหมายเลขยี่สิบครับอดีตวิงแบ็กทีมชาติไทยสุรัตน์ชัยกิติครับหมายเลขสิบสามครับฉายาไอ้หนูทีมชาติครับชาวโลหงส์เรือครับเป็นที่ดีที่สุดในประเทศไทยหมายเลขยี่สิบสามครับอดีตทีมชาติไทยผู้ฝึกสอนให้การอบรมระดับเอไลเซนครับอดีตทีมชาติไทยสโมสรวิถีวิทยวราศักดิ์อุปถัมภ์นาราธร
รายชื่อแรกนะครับนะรองศาสตราจารย์ดรอิสรีนะครับโอหังสาจรูนนะครับเป็น number ที่ห้าสิบเก้าของเสียงดังด้วยครับผมนะฮะ และสำหรับในนะครับในเบอร์ต่อไปนะครับอันนี้ผมขอเป็นเบอร์แล้วกันนะครับผมนะฮะสำหรับผอนะครับนะฮะอุดมวิทย์นะครับไทยสกุลเกียรตินะครับคณบดีนะครับวิทยาศาสตร์นะครับผม เสียงดังด้วยนะครับต่อไปนะครับเป็นนะครับท่านนะโสรินะครับทองมีเบอร์แปดนะครับผอสำนักออกแบบ ต่อไปนะครับสำหรับนะครับคุณจุติพงศ์นะครับผู้โฆษณานะครับเบอร์สามสิบเอ็ดรองผอสำนักวิทยาปริญญาอ่าน นะครับ นะฮะแล้วก็ไป อันว่าสุดท้ายแล้วกันครับผมนะฮะขอรักษาความเลยทีเดียวครับมาที่นะครับอาจารย์นะครับสรัญยูนะครับผมสอนนะครับอาจารย์ประจำสาขาการก่อสร้างแล้วกันครับมีให้นักนะฮะที่ทีมนะครับจากนั้นจะเลยนะครับ
ครับหลังจากจับมือสัมผัสมือแสดงความขอบคุณและความเคารพเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีการนะครับโดยท่าน อธิการบดีนะครับจะมอบเสื้อเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับท่านธัญญาวิจิตรนะครับ
ครับ ครับ
นะครับในลำดับสำคัญนี้ครับอีกสักครู่หนึ่งครับเราจะเข้าสู่พิธีการนะครับหลังจากที่การทั้งสองทีมสัมผัสมือเรียบร้อยแล้วนะครับ
และทั้งสองทีมนะครับทักทาย
นะครับขอเรียนเชิญครับนักกีฬาทั้งสองทีมเข้าแถวก่อนนะครับแถวก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีการนะครับโดยท่านรองศาสตราจารย์ดรอิสรีนะครับหันษาจรูโรจน์นะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นะครับขอมอบเสื้อเพื่อเป็นการขอบคุณผู้เตะนะครับครับขอเสียงตบมือนะครับเพื่อขอบคุณท่านดรอิสรีนะครับ
ครับผม
หันษาจรูโรจน์นะครับแล้วก็พี่ธัญญา วิสิตในโอกาสนี้ด้วยครับมอบเสื้อเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับ นะครับและขอเสียงตบมือนะครับต้อนรับดรชาญวิทย์ผลชีวินครับรองอธิบดีกรมพลศึกษาครับดูทีมเยาวชนครับของทีมชาติไทยผู้สอนทีมชาติไทยทุกชุดครับขอต้อนรับอาจารย์หลังด้วยครับ นะครับและในลำดับเดียวกันนี้ครับขอเรียนเชิญครับท่านสมบัติจันทร์สิรินะครับมอบเงินช่วยกุศลครับเพื่อให้กับท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุมครับอาจารย์โสภิตพนมไพรครับขอเสียงตบมือครับให้กับท่านสมบัติจันทร์สิริด้วยและอาจารย์โสภิตพนมไพรด้วย
นะ
มอบให้เพื่อเป็นนะครับสนับสนุนให้
เวทีนะครับเศรษฐีสามหนึ่งพร้อมกับมทรนะครับรัตนโกสินทร์นะครับว่าทั้งสองทีมวันนี้นะครับโคจรมาเจอกันนะครับในรูปแบบนะครับของบอกว่า ไม่มีอะไรนะครับหมายความว่าไม่เคยนะครับเจอกันมาก่อนแต่วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับของการนะครับมาแย่งลูกหนังนะครับบนพื้นนะครับนะอืมแสดงเลยทีเดียวนะครับนะพี่นะ เออเดี๋ยวผมขอโต๊ะตรงนี้นิดนึง
ฟุตบอลในระดับอาวุโสครับระบบและรูปแบบการเล่นนี่น่าจะไม่แตกต่างครับสามารถสองสี่สองสี่สี่สามสามและโดยเฉพาะฟุตบอลอาวุโสครับจะเล่นกันด้วยระบบสิบนาทีแรกนี่ทุกคนจะวิ่งห้านาทีทุกคนจะเดินและสองนาทีสุดท้ายนี่ทุกคนจะเท้าเอวและชี้ให้เพื่อนร่วมทีมวิ่งครับเป็นสูตรบอลอาวุโส
เออเออ เคลียร์ลูกนะครับ ไปแล้วนะครับระหว่างทีมของมทรนะครับรัตนโกสินทร์ส่งให้เพื่อนย้อนกลับมาไปท่านอุดมวิทย์ท่านอุดมวิทย์ได้เคลียร์มานะครับสำหรับให้กับสำหรับเบอร์สามสิบหกนะครับโดนแย่งจากทีมดารานะครับ แล้วก็นะครับค่อยๆเคลียร์กันขึ้นมา นะฮะแล้วก็มาที่จุดกลางนะครับเป็นเบอร์ยี่สิบหกเบอร์ยี่สิบหกของมทรไปให้สำหรับเบอร์ห้าสิบเก้าซึ่งท่านเป็นนะครับอธิการนะครับแล้วก็กลับมาให้เอนะครับ
ขอเสียงตบมือนะครับต้อนรับดรชาญวิทย์ผลชีวินครับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยและผู้สอนทีมชาติไทยผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทีมชาติไทยทุกชุดครับ
แล้วก็เคลียร์มายังที่นะครับเบอร์นะครับสิบสองไหลขึ้นไปที่เลยไหลขึ้นไปนะครับระหว่างกลางระหว่างกลางไปที่ประธานที่สี่ครับมาโชว์นะครับว่าคุกนี่นะครับใครใจหรือเปล่านะครับไหลขึ้นมา
เอาละเป็นลูกสวนกลับขึ้นมาครับของทีมเศรษฐีสามหนึ่ง และยิงครับนะครับวันนี้แถวสองมาแล้วทางยาว โอ้โหนี่มันจริงโอ้โหมันเลยมาชี้จุดเกิดเหตุครับท่านผู้ชมที่ดูภาพช้าภาพนี้ไม่ทันครับเดี๋ยวเรามีภาพรีแพร์ครับลงมาจากนี้ให้ชม
เดี๋ยวผมไปที่นะครับอาจารย์อุดมเวชเช่นเดิมนะครับผมเนี่ยไปที่เกี่ยวมาที่เบอร์สามสิบหกนะครับแล้วก็จ้องดูเพื่อนครับกลับไปที่บอลที่ไปที่เบอร์สิบเอ็ด
เราขึ้นมาแล้วพาบอลสปีดตัดเข้ามาแล้วจังหวะจบของชาราโอเวอร์
โอ้โหเนี่ย เชียร์ลงมาในสำหรับในทีมของมทรและลูกนี้นะครับมาที่เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับของทีมมทรนะครับรัตนโกสินทร์นะครับ
ครับขอเสียงตบมือดังๆครับเพื่อนมังกร
มาเนี่ยพวก
ของช่องเจ็ดสีครับเอาครับแต่งให้และดูครับลูกจบของรองอธิบดีกรมพละศึกษา โอ้โห
เป็นเกียรตินะครับร่วมแข่งขันกับทีมซุปเปอร์สตาร์ rmutr ของเรานะฮะ นะทุกท่านก็เปลี่ยนองค์ทรงเครื่องนะครับตอนนี้ อาบน้ำล้างหน้านะครับเปลี่ยนเสื้อผ้าหล่อเหลานะครับนี้ใครใครขอถ่ายรูปขอลายเซ็นนะครับเรียนเชิญเลยนะฮะ หลากหลายท่านครับที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
ขออนุญาตร่วมลุ้นด้วยคนนะคะ
นะครับมาแล้ว
รับพิธีกรช่วยในการจับรางวัล
อยู่ไหมครับถ้าไม่อยู่นับหนึ่งสองสามไม่อยู่สละสิทธิ์นะฮะ
รางวัลแรกของวันนี้นะคะเป็นรางวัลพิเศษจากท่านอธิการบดีนะคะ
หน่วยงาน
หมายเลขที่ได้นะคะสี่สี่เก้าค่ะนายศักดิ์ชัยจากสวท
อยู่ไหมครับได้ยินเสียงกรี๊ดกราดนะครับเจ้าตัวอยู่นะครับแสดงตัวนะครับ
ค่ะ กล่องใหญ่เลยนะคะสำหรับ
นะ
ของขวัญจากท่านอธิการบดีนะคะ
รางวัลใหญ่นะครับ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday แล้วก็เสียงตบมือกับปีที่ย่างปีที่เก้าของมหาวิทยาลัยนะครับท่านอธิการบดีบอกว่าเสียงแสงเทียนตรงนี้นะครับอยากให้สว่างนานๆนะครับเพื่อความโชติช่วงของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลของเรานะครับ นะตบมือนะครับนี้นะฮะได้เป่าเค้กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับการฉลองปีใหม่นะครับปีสองห้าห้าหกนะครับ